พี่อ้อยมาอยู่ด้วยกัน
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาจะพามา
เอาถ่ายเร็ว
เบิงมื้อนี้เขาก็มีการเฮ็ดไอ้ปลาส้มกันเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ สวัสดี
กล้องมันต้องไปถ่าย
ของกลุ่มของโรงเรียนเนาะ
เออถือกล้องอยู่
จะมีครูโอเนาะจะมีครู
เอาให้ต้องกิดถ่ายรูปให้หน่อยเวลาครูก็ทำทำ
แล้วก็มีน้องกิดแม่อ้อยเนาะ อยู่นำกันนี่จ้ะพี่น้องกลับมาเลยจ้าเบิงเลย
อ่ะกิดเอาลูกเอา ถ่าย
ปลูกอะไร
อ๋อจ้ะได้ได้ได้
เศรษฐกิจพอเพียง
อ่ะถ่ายเลย
โอ้ยใส่เสร็จแล้วยังใส่ไม่เสร็จอีก
หนึ่งสองสาม อ่ะ
อ่าอันนี้เขาจะมี
ถ่ายเห็นให้หมดนะ
อ่ะเห็นให้หมดทุกคนอืม
กระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ จะมีกระเทียมแล้วก็จะมีปลาเนาะ
น้ำสามข้าว
เอาดูสิ
มี
มือใหม่
โอ้ยเนา
เกลือ
ค่อยๆเดิน
ะ
เดี๋ยวอุปกรณ์เบิ่ง
มือครูโออ้วนเว้ย
จะมาเบิ่งครูโอเพิ่นพาเฮ็ดเนาะพี่
มือใหญ่
เป็นคู่เล็กเนาะ
น้องเนาะ
ครูโอมาแต่สายค่ะครูโอแนะนำตัวเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำปลาส้มปลาจีนนะคะ วันนี้เป็นหลักสูตรระยะสั้นจำนวนสามชั่วโมง หลักสูตรการทำปลาส้มปลาจีนนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากกศนอำเภอเมืองสระแก้วนะคะ โดยกศนตำบลบ้านแก้ง คุณครูชื่อคุณครูจิตตาพรแจ้งสว่างนะคะ ก็เบื้องต้นนะคะในการทำปลาส้มปลาจีนนะคะ จะต้องอคัดคัด คัดปลาก่อนนะคะ ว่าปลาไปดูแล้วว่าเหงือกสีแดงสดดีไหมนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอามาทำแล้วมันไม่สดมันจะไม่อร่อยนะคะ เนื้อปลาจะไม่หวานแล้วก็ ทำให้เสียได้ง่ายนะคะ เบื้องต้นเลยนะคะนำปลามาทำให้เสร็จเรียบร้อย แล้วนำไปแช่
มีป้าอ้อยคนเดียวไม่สวมแมสผิดกฎของบ้าน
นำไปแช่น้ำเกลือนะคะนำไปแช่น้ำเกลือ เรามาดูนะคะว่าน้ำเกลือที่เราแช่เนี่ย เรามาดูเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาเนี่ย ให้ผู้เรียน อันนี้จับดูก็ได้อ่ะพี่จับดูว่าเนื้อปลาเป็นยังไงคะ
แน่นแข็ง
แข็งแข็งนะคะ ถ้าแช่แล้วเนื้อปลานิ่มแล้วเหลวใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ไม่ได้แสดงว่าไม่ได้ เกลือที่ใช้จะต้องเป็นเกลือเม็ดนะคะ ในอัตราสิบกิโลต่อหนึ่งกิโลนะคะสิบต่อหนึ่งนะคะสิบต่อหนึ่งเอาไปแช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าเรามาดูเนื้อปลาแล้วอ่า อันดับแรกก็คือเนื้อปลาวันนี้เราจะทำเนื้อปลาอยู่สองกิโลนะคะสองกิโลนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนี่นึ่งนึ่งนะคะ นึ่งให้สำเร็จนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ที่เห็นเป็นน้ำใสๆนี้ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ อ่าจริงๆแล้วเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ผงนัวก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความกลมกล่อมนะคะ เวลาที่เนื้อปลา อ่าเราเราจะไปทอดไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าบางบ้านก็ชอบกินผงชูรสเนาะก็เอาใส่นิดนึงค่ะ นิดนึงจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ ผสมหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำอ่าประมาณหนึ่งลิตรนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เราจะมาทำเริ่มทำกันเลยนะคะ เนื้อปลา
อ่ะ
เราก็มาหั่นนะคะ แล่ออก เอาเนื้อนะคะ มีดบ้านคุณครูเนี่ยก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่มีคนรับมีด
โอ้มีดคู่แล้วนี่มีดมีดป้าอ้อยกว่านั่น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 นี่
นี่นี่นี่คุณครูนี่อันนี้คม
อันไหนของป้าอ้อย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
นี่อ่ะ
ระวังเฉือนมืออย่างเดียวนะ
โอเค ออกแล้วนะ ไม่เอานั้นให้คุณครู
เดี๋ยวนะคะ
ปลาส้มแบบนี้คือทำเสร็จแล้วเอาไปทานต้อง
ทอด
ทอดได้เลย
ทอดใช่ไหม
ทอดทานได้เลยค่ะ อ่า พอได้เนื้อปลาเป็นชิ้นนะคะ เราจะ บั้ง
อืมอ๋
เฮ้
โอ้ย
อ
มันไม่ใช่มีดแล้ว
ปลาวาจามันไม่ใช่มีดแล้วมันเป็นเมื่อย
มันเมื่อย
อืม เราจะช่วยกันทำอย่างนี้นะคะ บ้าง ให้มันได้รอยลึกนิดนึงนะคะ
มีดแบบ
รอยลึกนิดนึงเนาะ อ่ะรอยลึกรอยลึกประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้รอยลึกประมาณนี้แล้ว เกลือนี่ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียว
เพราะว่าเราแช่มาแล้ว
เพราะว่าเราแช่มาแล้ว
การแช่เกลือมาแล้ว แช่นานไหม
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อืม
อ่าทีนี้
เนี่ยก็เมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยเกลืออย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาแทรกนิดนิดนิดหนึ่งนิดหนึ่งแทรกนิดหนึ่งนะคะ
จ้ะ
แทรกนิดเดียวนะ ห้ามแทรกเยอะนะ แทรกนิดเดียว อ่ะแทรกแทรกแล้วก็เอาใส่นิดเดียว ใส่ใส่ เสร็จปุ๊บ เอามาแช่ใน
น้ำ
น้ำสาวข้าว
น้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าว แค่นี้ค่ะ
อืม
ขั้นตอนแรกอ่ะเดี๋ยวเราลองกันทำกันเลยค่ะ
ปลามีด
จ้ะ
แงะเนื้อปลาหน่อยเดียวปลายปลายงอเลย
ลองเฮ็ดกันเลยพี่น้องมาลองเฮ็ดกันเลย
อ่ะ มา
มา
สือก็เลยมาเรียน ทำแบบนี้
ถ่ายวิดีโอ
ของหนูจะเรียนทฤษฎีช่วงเช้าบ่ายมาเรียนอาชีพ
อืม ดีเลยอะ ขอบคุณมีดบ้านป้าอ้อยมากเลยนะคะที่ไม่คมเลย
คมมากเลยค่ะ
เอ้มีด
โอ้ย
กูโอมีดหนูกับมีดเด้
โอ้แหละ
มีดมีดหนูอยู่นั่นอยู่อยู่ในตะกร้านั่น
คนอีกคนนึงไปโขกกระเทียมไว้ก็ได้ค่ะ
โคตรงนี้ล่ะ
สับก้างออกก่อนใช่ไหม
แล้วก็อยากลองทำปลามั่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม อ่าเสร็จแล้วเราก็ทาเกลือนิด
พ่อพ่อมาดูพ่อพ่อ
ทาเกลือนิด
นึง
นี่จะได้ทำปลาส้ม
นึงค่ะ
ถ้าหมักถ้าหนักเกลือไปมันจะไม่ส้มใช่ไหม
สามีเขาเก่ง
กลายเป็นปลาเค็ม
ไอ
อืม
เด็กอันนี้ลองโคกได้ไหมได้ลองโคกค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำให้พ่อกิน
เด็กก็จะศูนย์ฝึกนะเขาจะเอาเด็กมา
แต่มันก็ต้องประณีตเนาะแต่ถ้าคนทำเก่งมันก็จะเร็วหน่อยเนาะ
มามามาเรียนรู้
ค่ะ
ทำน้ำสลัดเหมือนเดิมแล้วก็
ค่ะ
มาเรียนด้วยได้ไหม
มามา
มา
มามา
พี่น้อง
พากันมาก็ให้มา
พี่น้องอันนี้กันทยาจะพามาเฮ็ดปลาเนาะปลาส้มมานี่ มื้อนี้ครู่เพิ่นก็จะ
ปลูกกระเทียมเนี่ยต้องใส่
ถ้า
พากัน
เกลือไหม
อะไร
มันไม่
มาเฮ็ด
ก็ช่วยแล้วอะไร
เท่ากันมันก็มาเคี่ยวไม่เข้ากันใช่ไหม
ปลาคือกัน
ถ้าจะ
ยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะเรียน
ค่ะ
นะ
สอนนักเรียนยามมื้อสายมาเพิ่นก็ต้องมาเฮ็ดอาชีพของเพิ่นเนาะพี่น้อง ลองมาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง
เอ้าแล้วแม่เล่นอันนั้นแล้วแม่ไม่ผ่าเอาก้างออกอ่ะ
ยังไง
ขาวกลางออกไหม ซื้อขนมจีนสักสิบห้า
ผ่าสิ
เราก็ลืม
โลพอกู
อืมเอาแล้ว
ให้ใครทำส้มตำ ใครทำส้มตำอร่อย
เออหนูหนูตำก็ได้หนูตำก็ได้หนูตำส้มตำอร่อย
นึ่งข้าวเหนียวใหม่ซื้อข้าวเหนียวใหม่มานึ่ง เออนึ่งซื้อข้าวเหนียวใหม่มานึ่งสักสามสี่โล
อืม จ้ะ
เดี๋ยว
แล้วก็ทำขนมจีนน้ำยา
เอาเอาข้าวเอาข้าวเหนียวที่แช่น่ะบอกก็ดิ
ปลาช่อน จะเป็นการ
ด้วย
ช่องอะไรนะ
ขั้นตอนเอาปลาออกจากน้ำเศร้าเขาเด้อพี่น้อง
อืมยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ไม่ตอนนี้ยังเป็น
ซูเปอร์อ่า
Subscriber อยู่
อะไรนะแต่ต้อยเขาสั่งอะไรนะ
ตอนนี้
เขาบอกว่าออกกล้องได้อย่าเอาพุงขาวออก
เออเอาหนาออกมาหามาพุ่งออกนะขายหนาก็เป็นตาได้มาตอน เออหามาพุ่งออกนะว่า อย่าเมียบอกงาม
พอเวลาทำเนี่ยกินแต่พุงมันเนี่ย
โอ้ย
พุงมันได้อร่อย
อร่อย
หนูก็ชอบกินพุงเด้
หนูหนู
ที่ซื้อมาน่ะยังไม่ทำพุงได้กินเลย
ส่วนมากหนูไม่ค่อยทำปลาส้มหนูจะทำปลาร้าทอดหมักไว้เป็น
ขนาดปลาทอดน่ะซื้อมาจากไอ้
เป็นถังๆไว้เลย
เป็นพุงอะไรไม่เอาเลยนะกินค่ะคนละชิ้นให้
ถ้าเป็นปลาร้าทอดก็
ให้อ้วนไปกินก็ได้ให้ฟิวกิน
หมักหมักเกลือมากกว่าเดิม
ปลาดุกเด้ออร่อย ถ้าทำปลาร้าทอดอะ
ไม่กินไม่มีใครกิน
ปลาดุกไม่เคยทำเลยทำอยู่
ลองดิ
อยากเพชรกินนะปลาร้าทอดปลาดุก
อยากทำปลาร้าปลานิลแบบไปทอด
อ่า
ต้องลอง
เลือกปลานิลตัวเท่ากับฝ่ามือพอดี
เออเออไซส์สองไซส์ประมาณสัก
ยาวๆนะลูก
สี่ขีด
อ่า
แค่น้ำซาวข้าวเอาไว้ซาว
โอ้เย็นนี้เผาข้าวหลามเว้ย
โอ้
เดี๋ยวมากินด้วยเด้อ
เป็นตามาเกี่ยมใช่ไหม
เดี๋ยวเย็นนี้ออกมากินด้วยเด้อ
วันนั้นเห็นไอ้ไอซ์มันถ่ายรูปอยู่
เผาเผาสามรอบแล้วอาจารย์ เอาอยู่นู่นเลย
วันนี้วันนี้เผาเหรอเอาละเอาละ
ไปได้ไม้มาจากไหนเผาทอดเผา
อ่ะ
โอ้
เอาละ
สามก่อนค่ะสามพอละ
ยไม้หลังบ้านกองที่บ้าน
อ่ะอันนี้โอ้สามเหรอ
สามสามห่อก็พอละ
ว่าอันนี้เอาไว้กินกับปลาส้มทอด <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไว้กับตามส้ม
เอาน้ำซาวข้าว คลุกกับข้าวเหนียว
ลืมไปว่าปลาส้มมันกินยังไม่ได้
<laughs>
ไม่รู้จะเป็นปลาส้มหรือปลาเม็ดนะ
ไม่รอให้ส้ม
หาให้มันสมก้อนมาสิ
ไม่ไม่รอให้ส้มแล้ว กินเลย
อันนี้แทนที่
อันนี้ปลากี่โลโอ้สองโลเหรอ
น่าจะประมาณสองโลกว่าจริงๆซื้อมาทั้งหมดสิบสิบห้าโลแต่หัวมันหัวมันใหญ่ตัว
อืม
ค่ะ
ตัวนึงก็เกือบสองโลแล้ว
สงสารถุงมือหัว
ไปทำกี่ที่เออ
เออถุงมือเยอะแยะไปเอาถุงมือขาดมาใส่แล้วจะใส่ให้มันเปลือง
แทนที่จะ แทนที่จะให้จะให้นักเรียนเฮ็ดได้ให้ครูเฮ็ดให้เบิ่งได้อย่าง
เออ
เอาไม่เป็นไร
เขา
เอา
ค่ะ
อ๋อ
ทำให้ดู
ภาษาทิศก็ต้อง
โอ้มาสาธิตทำให้ดู
โอ้ ภาษาทิศก็ต้องทำให้ดู
โอ้จ้ะจ้ะโอเค
วันนั้นจะสอนเด็กทำน้ำสลัดด้วยเลยวันนั้นน่ะวันนั้นวันรวบแล้วไม่ได้สอน
มาทำอะไรอยู่วันที่แปด
วันที่ยี่แปดเออ
ทำอะไรอยู่
จะมาเด็กมันจะมาเขาจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเพราะผักปานีตกับไอ้
เอาพวกพี่ๆนี่เข้ามาด้วยเด้อพี่อ้อย
น้ำสลัดเหมือนเดิม เออ ซื้อขนมจีนสักสิบโลก็พอแล้วก็ทำส้มตำเอา
เออตำส้มนั่นแหละไม่ต้องเยอะหรอก เอาเอานี้เอาเอานั้นมาใส่ค่ะกระเทียม
กระเทียมใส่หมดเนาะ
เอาไหนคะ
ใส่หมดเลยค่ะกระเทียมนี่แหละตัว
ครึ่งโล
จะทำให้มันไอ้นี่
ครึ่งโลเนาะ
มาช่วงเช้าหรือมาช่วงบ่าย
มาช่วงเช้า
วันอังคาร
เช้า
เอ้ย
หน่อย
ตั้งแต่แปดโมงขึ้นไปเหรอครูโอ
ค่ะเก้าโมงเก้าโมงถึง
แปดโมงเก้าโมงถึงถึงเที่ยง
เที่ยงในหน่อยบ่ายก็ช่วงบ่ายนิดนึง
เออ บ่าย เออ
ไม่เยอะ
ครูโอปรากฏว่าที่หนูทำมานี่ผิดสูตร
ทำไมคะ
ขนาดเธอบริเรียนเธอก็ให้พิสูจน์แล้วแม่
หนูทำหนูทำหนูใส่ข้าวเย็นเว้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอา
เอาถุงมือออก ให้ถุงขยะให้ไหม
ที่แม่ทำเนาะใส่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานั่นดีกว่า
ข้าว
อืม
ทำผิดสูตรได้รอบนี้
เดี๋ยวนะคะ
ครูโอโอ้ถุงมือสีเหลืองไม่ได้เว้ยสีสีเหลืองได้ไหมสีเหลืองใหญ่เลยแต่
เดี๋ยวเราไปทำจริงเว้ย
สีไหนก็ได้
มันไม่ใช่มันผิดประสงค์เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้
จะทำมันอยู่ใช่ไหม
เออจะทำให้ดูข้าวก่อน
นะ
เออ
หนูเอาข้าวเย็นใส่อย่างดิบดีเด้ ว่าเด้มันทำไมข้าวมันไม่เป็นเม็ดเลย
แต่โทษครูโอโทษโทษ
ข้าวมันไม่เป็นเม็ดแบบที่เขาทอดเนาะมันต้องทอดข้าวไปกินด้วยนะ
หอมว่ะ
มัน
หอมข้าวหอม
อันนี้
มันหอมเนาะ
ใช่ค่ะ
กระเทียม
อืม
ของหนูมันเละ
อ่ะไอพี่อ้อยเอาโทรศัพท์หนูถ่ายภาพนิ่งไว้ไอ้กองนี่นะ
มา
เอาเอง
อัน
มา
นี่นี่ในนี้
ไหนล่ะ
นะคะ ข้าว แล้วเราก็ อ่า จับจับมาเป็นชิ้นเนี่ย
แล้วก็ยัด
เออ ใส่
โอเค
อืม
ใส่ในร่องมัน
เนี่ย
ใส่ในรอยที่เราบาก
เออ ในรอยที่เราเนี่ย ปุ๊บ ข้าวกับกระเทียมเนี่ยจะช่วยให้ปลาส้มเนี่ย เปรี้ยวเร็วขึ้น ข้าวเหนียวเนี่ย
โอเค
กับน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่
อ๋อเราไม่ต้องใส่เกลือแล้วเพราะเราแช่เกลือมาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ อ่า
นี่ไงเราก็มี
ปลาสิบโลเกลือหนึ่งกิโล
ค่ะ
แช่เป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
อือฮึ
โอ้ป้าอ้อย
เนี่ยค่ะ
จดเลย
ไม่โจทย์แค่นี้ก็จำได้แล้วเดี๋ยวไปจดลงในนี้
อันไหนที่มีพับก็พับไว้หนึ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ย
ก็คลุกให้มันทั่ว
ค่ะคลุกให้มันทั่วกัน
ข้าวเหนียวประมาณ
อ่า สามห่อของห่อละสิบก็ประมาณสามสามขีด
ขามากเลย
น่าจะประมาณนั้นนะเนาะ
ค่ะ
กระเทียมครึ่งโล
เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ข้าวเหนียวเนี่ย คือปลาจะไม่เปรี้ยวเลยค่ะ
เปรี้ยวแต่ว่ามันจะเป็นมีตื้อๆสิ
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยสิ มันมันยังไงล่ะมันขาดกระเทียมไม่ได้
อืม
ปลาสิ
คืนครูไปเผื่อครูไปทำที่อื่นอีกอ่ะไหนล่ะถุงเขาเออน่ะใส่เลย
อันนี้ค่ะ อ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้กับ กับเกลือ
อันนี้ถุงถุงด้วยอ่ะอันนี้เอาถุงไปด้วย
ค่ะ อ่ะ อ่าอันนี้
เออถุงถุงจะใส่ไป
อ่ะ สองอย่าง
แบ่งตอนนี้แบ่งอุปกรณ์กันไป
มีดด้วยนะคะคุณครูอย่าลืมมีดนะคะ
มีดเมื่ออุปกรณ์
มีด
คนละถุงละถุงกลับบ้านพี่
ใครเอามา
มีด
น้อง
คุณครูอย่าลืมมีดนะคะโอ้นี่เขาเอา
มีดของหนู
มีดครูโออยู่ไหนวะใส่
มาใหม่
มีดที่ไม่ค่อยคมนั่นแหละค่ะ
กระมังไว้ยัง
นี่อยู่นี่ค่ะ มีดมีดอยู่นี่
มีดป้ายแดงแต่หาความคมไม่มีเลย
น้องกิดโชว์หน่อยดิลูกน้องกิดโชว์หน่อย
มีดอะไร
ไปโชว์นี่โชว์ปลาส้มได้แล้วพี่น้องปลาส้ม
อ่าเซ็นชื่อให้ด้วยนะคะเอาเอาข้าวเหนียวให้ครูโอไปด้วยอาจารย์อ่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกัญฐญาในเด้อจ้าพี่น้อง
เออไป ไปบ้านคาโล
ก็อีกไง มันมีอะไรมีชื่อด้วยไง
นี่ อันนี้ครูคนสวย
ไม่เป็นไรเขียนอันที่สามไว้
เพิ่นก็อยากมาเรียน
โอ้ยมันหลง
ความรู้นำเนาะพี่น้องเนาะเป็นอาชีพเฮาพี่น้อง
ดูตาดูแถวก็ไม่ถูกเนาะโอ้ยเนาะแก่ค่อยบาง
คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกัญฐญาในเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้โห
บอกมวนเนาะ
ฝ่ามวนอีหลี ว่ามวนเถอะเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อจ้า สวัสดีจ้า